รองปลัดกรุงเทพมหานคร ท่านผู้ว่าราชการที่ฟังอยู่ทางส่วนภูมิภาคนะครับ จะต้องมีการ ประชุมทางไกล ด่วนเนี่ยซึ่ง จะต้องอาศัยอำนาจของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดที่ดูแลเด็กโควิดนะครับ ที่ท่านนายกเป็นประธานเนี่ย วันนี้เนี่ยของเดิมผมไล่ก่อนว่า เมื่อมีคนเดินทางเข้ามาครับกักกันที่ใด กักกันที่ที่พัก เราเรียก
นะจนฟิสไปหมดนะแต่วันนี้เราเลี่ยงไม่ได้แล้วท่านต้องนะ สนุกเกอร์เป็นกีฬาไหม ทองหล่อเป็นแบบไหน ทองหล่อติดแหละนะ ไม่ใช่เพียงแก้วเหล้าแล้วก็บุหรี่หรอกก็ การตรวจคัดกรอง
ต้องโดนควอรันทีนนะครับสี่ประเทศที่เป็น ประเทศที่
หาดใหญ่ ต้องเน้น อ่าขอให้งดถึงไม่ว่าคนจะไปไม่ไป นะขอให้งดเลย นะ เพราะเรา
คุมที่รัดกุมมากขึ้น หลายคนพูดถึงเรื่องของการปิดมีผลกระทบ มากกว่ากว่ากว่าเรื่องของของ เนี่ยที่ในแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นด้วยครับ ตรงหนึ่งเพื่อที่ขอให้เกิดการเรียนรู้เพียงแต่ว่า
หลังจากที่รับนโยบายของทางกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับก็ ที่ประชุมได้มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็เห็นว่ามาตรการที่ทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติแล้วก็ ทางรัฐบาลได้กำหนดมานั้นถือว่าเหมาะสม ที่จะใช้ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ยังมีความเห็นอีกมากมายครับที่อยากจะขอความร่วมมือพี่น้องชาวขอนแก่นครับว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะสำลิดผลก็ต้องขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับได้ร่วมมือกันกรณีถ้าอยากจะมีความเห็นประการใดนะครับก็สามารถที่อยากจะให้เรา เห็นข้อปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับก็ขอความกรุณาได้แจ้งมาที่ทางจังหวัดด้วย
การแถลงข่าวตอนนี้เราเพิ่งส่งรายงานเนาะผลทุกอย่างนะครับคนที่แถลงข่าวก็คือ Official ก็คือเป็นทางการเนี่ยก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยโดยท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ทางกรมควบคุมโรคซึ่งก็ได้ approve แล้วก็ได้มีการ Official มาว่าขอนแก่นเราที่ส่งผลแล้วก็รายงานผลจากจุฬามาแล้วเนี่ยสอดคล้องกันก็สรุปง่ายๆว่าตอนนี้ ในขอนแก่นเรานะครับมีเคสหนึ่งรายซึ่งก็ถือว่าน้อยมากแล้วก็เป็นเคสจากที่อื่นด้วยนะครับไม่ใช่คนขอนแก่นเราแต่ไปเป็นคนจังหวัดอื่น นะครับเราไม่เราเราไม่เอ่ยแล้วกันเพราะว่าเป็นกระบวนการสอบสวนโรคซึ่งนำเรียนว่าทีมงานของสาธารณสุขเรานะครับเมื่อเราพบว่ามาจากไหนยังไงเนี่ยเราก็จะส่งต่อข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการจัดการในการเฝ้าระวังสัมผัสคนใกล้ชิด ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีมาตรการที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เชื่อว่าให้พี่น้องขอนแก่นเราเชื่อมั่นครับว่าขอนแก่นเรานะครับมาตรการทุกอย่างเราวางไว้นะครับแต่ไม่ใช่คนขอนแก่นเราที่ได้ใช้บริการ นะครับแต่คนที่อื่นที่ที่ที่ว่ามีความเชื่อมั่นเราแล้วมาแล้วก็ตรวจพบ เราก็ดูแลนะครับเพราะว่าเราเป็นหน่วยแพทย์ที่เลือกปฏิบัติไม่ได้ครับใครเจ็บไข้ได้ป่วยมาเรายินดีแต่เราก็ต้องนำเรียนครับว่าทุกคนที่เข้ามาจะต้องถูกการคัดกรองนะฮะการดูแลอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็เป็นมาตรฐานสากล ทั้งหมดครับ